เล่นเกมแล้วเนี่ย
เอาแล้ว ไอสัตว์เจอของจริง
เฮียชิบหาย เฮีย
พ่อมึง
เฮียเมิร์ดเจอทีมเราหนึ่งของเซิร์ฟ
กดแป๊บเดียวเจอ
ไอ้เฮีย ชิบหายพ่อมึงตาย
กูแฮท กูแฮทนะไอสัตว์กูแฮทนะ
ไอ้เฮียเราไลฟ์อยู่ อุ้ยตาย
ฮะ เขาไลฟ์หรือเราไลฟ์
ผมมาไลฟ์อยู่แล้วเขาก็ไลฟ์อยู่ด้วยเหมือนกัน ไอ้เฮียตายห่ามึง
กดออกไปเลย
ตายห่าเจอ bacon
ทั้งทีมเลยเหรอ
ทั้งทีมมาทั้งทีมนี่
ไม่รู้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ NN นี่ใคร
ไม่เป็นคนในทีมเขาหมดเลย
เหรอ
เป็นคนในทีมเขาแล้วเขาเอาตัวเด็กมาดึง
อ๋อเขามาซ้อมทีมนี่หว่าไปดู stream นี้
มาดึงมาเจอผมใช่ไหม
มีนัดมึงต้องขึ้นไปเลยมังกร
โอ้โหชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
โซโล่ด้วยนะ
มาทุกคนครับถ้าผมเห็นหัวร้อนนี่ไม่ต้องแปลกใจครับ
ผมเห็นนะ
เหรอ
หรือว่าอาจจะเอาเด็กลงเหมือนกันได้ไม่ใช่แบบคน เต็มหรอกแต่ว่าก็เล่นเล่นไปแหละ
โอ้โหเจอมีมาร์กแล้วโอ้ยตายกูตายไอ้เหี้ยกูตาย
อย่าไปกลัวมันดิมันก็แค่มันก็คนเหมือนเราเนี่ย
มันเป็นคนที่เก่งกว่าเราไงพี่
อืม มันเป็นคนที่เก่งกว่าเราอะใช่ปะ
โอ
ไม่จ้ริงหรอก
ย
ทัวร์เขาที่เราก็เจอมาแล้วไอ้บีทอะ
แล้วไม่มีใครไปกันบัฟเลยนะ
ดอทกูเจอดอทกูเจอ bacon ดอท
เหี้ยขอแคปแล้วพี่ผมแคปแล้ว
เอาเว้ยเฮียเกมนี้ไม่ตายถือว่าชนะแล้ว
อย่าไปคิดอย่างนั้นมึงต้องเอาชนะมันให้ได้
ชนะนี่โมยาวเลยพี่เอาชนะนี่โมยาว
พี่บ้าโซโล่นะพี่ โซโล่นะพี่
อย่า
โซโล่อะต้องมี
หวังเพื่อ
ไม่ใช่ไปยืนกับป่า
อย่าหวังเพื่อแค่โม้เราต้องเป็นตำนาน
เราต้องเป็นตำนาน ลุย007เหรอตืบแม่งเลยเหี้ย
ใจเย็นพี่เราออกไฟล์อยู่ไป
ลุยลุย ลุย
มูลาดมามูลาดมา
ลุยดิลุยดิ ลุยดิโอ้ยมีฮิวมีฮิวกลัวอะไรแล้วโอ้โห first blood
อุ้ยเอาว่ะเรา first blood ทีม bacon ว่ะ
เอามันเอามัน เอามันที่มันเก็บ stack ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
จบแล้วกูเฮียไม่เห็นได้ไงวะ
เฮ้ยมึงอย่าไปท้องั้นดิวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมมันฮาอย่างนี้
สวัสดีทุกคนนะอยู่ผมใจร้าวครับตอนนี้เรา rank เจอทีม bacon ครับ
อยู่กับผมใจแล้ว
โอ้เช็ด
เรามาซ้อมทีมนะครับผม
เขาก็ซ้อมทีม
แล้วเราเอาโตโร่มาด้วยนะ
มังกรมังกรมังกรใหญ่เกิดแล้ว
ถ้าได้เล่นตัวหลักถ้าได้เล่นตัวดีๆจะไม่ว่าอะไรเลยเนี่ย
มึงอย่าไปติดนิสัยแม็กมาดิวะเยี่ยมอย่าท้อแค่เรื่องฮีโร่ดิวะ
ไม่ใช่ พี่ต้องบวกแล้วแหละจังหวะนี้
โทโร่โทโร่แล้วโทโร่อะ
โอ้โหสเต็ปหลบนี่เห็นไหม เราได้มังกรโหคุ้มที่ล่อ โตโร่คนจริง
เสียวไม่กล้าออกจากป้อมเลยเนี่ย ทุกคนครับถ้าผมไม่เห็นผมอ่านแชทนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับตึงอยู่
โอ้แพนด้าเละเละเละ
เรียบร้อยเลยกู
จบแล้วแพนด้า ไม่แพ้เพราะใครหรอก แพ้เพราะพี่นัทเนี่ย
ของครับ
ตัวโรมมิ่งไม่ดี
โอ้โหไม่เกี่ยวเลย
อันตีไปแล้วบีมาไปแล้ว
หมาเห่าเนี่ย
เฮ้ยแม่งอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
เฮ้ย
มึงไม่บินกลับวะ
อะไรวะ ใจตัวเองมากไปใช่ไหม โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บ
อู้
จบแล้วเรายับบอกเขาดีกดพร้อมกันอีกเดี๋ยวเล่นตัวดีๆ
<laughs> มีงี้ด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวเฮ้ยมึงกูขี้เกียจฟังมึงบ่นอ่ะอย่าพูดเล่นตัวอีกกูรำคาญ ยืนตำแหน่งกันดีๆก็บวกได้ว่ะ ทีมก็นำอยู่นะตอนเนี้ย
ใครบ่นใครบ่นยืนตำแหน่งดีๆ
เออจริงเนี่ย
ระวังแพนด้าระวัง
เกมนำอยู่นะ
โอ้โหอันติก็ไม่โดนจบแล้ว
มึงหยุดบวกได้เพื่อ
โหทีมมี
มึงเลือกจะยืนอยู่เฉยๆหรือมึงจะบวกกูถามแค่เนี้ย ถ้ามึงแพ้อีกทีกูจะไม่เล่นกับมึงเลยนะกูบอกเลยนะ
โอ้โหพี่มันบวกได้ไหมพี่ต้อง
กูไม่ชอบคนแบบนี้นะ
คิดก่อนพี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันน่ารำคาญไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องกินเองขนาดนั้นนะยืนอยู่แค่มึงคอยอะไรป้าไปมึงลงมาทำไมวะ
มังกรพี่มังกร ฮัลโหล
เนี่ยมึงกร
มึงบ่น
มังกรเล็ก
หาอะไรแค่เรื่องฮีโร่เนี่ยจะบ่นอะไรขนาดนั้น
มึงไปเจ้ามังกรกูต้องอยู่ละ
ถอย
ดักเลยดักเลย
จากอะไรเขาจะเอาป้อมบน
เอามูราดไหวไหมนะพี่
เอาดิ ไม่มาอีกไอ้บิ๊ก้
โอ ยโอ้ย สงสารโซโล่ชิบหาย
ไอ้บิ๊กยืนนิ่ง
โอ้โหเอี้ยเอี้ย
โซโล่ตัวเตรียมชิบหายพี่ <laughs> ยัด
มันมังกรแล้ว
โคตรน่ารักเลยโซโล่อะ
มาดักแพนด้าดิมา
หมูหลาดมาหมูหลาดมา
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ เอาพี่นัท
อลิสมันไม่อยู่
ใจเย็นดิ
อลิสกำลังไปอ่ะ
เฮ้ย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 ไอ
ช่างแม่งอย่าไปเชื่อ
เขาไปยืนอยู่ในบ้านเราได้ไงวะเนี่ย
เขา
โหดร้ายกันไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวทาร่าเขาไปอยู่ข้างในได้ไงวะ
Knock 'em down.
ไม่มีคนมาจริง
โอ้โหเฮียแม่งตีแรงมากเลย
หุยยับอะบอกเลย
มึงไม่คิดจะสู้เองมากกว่า
ผมไม่ใช่พี่ไม่สู้ได้ไงวะพี่ทำไมไม่ชอบพูดอย่างนี้อะไม่เข้าใจ
ก็กูเห็นมันเข้ามาเอาบูปุ๊บแล้วมึงก็ยังไม่เข้ามากัน
โอ้โหไม่เข้ามา คลิปมันตีป้อมกลางผมก็เคลียร์คลิปอยู่ผมเคลียร์คลิปเร็วไหมล่ะโตโร่อะ
โอ้โห โอ้โห ยับ ยับ
อือหือชัดดาวมุลาดด้วย ดึงใจร้าวก็
โอ้โห
เห็นแมวมาดิ
ยับยับไม่รู้จะสู้ยังไง <laughs> เอาเว้ยเห็นไหม ไปส่อง stream เขาหน่อยเอาไป
โอ้โห ปล่อยดีกว่าไหม
เออเอาสิคิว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 โอ้ย
สวย
เอาเว้ยเอาเว้ย
เห็นไหมเห็นไหม สามตำนาน
เอาเว้ยโมได้แล้วเว้ยกู เออ ทุกคนนะผมอาจจะไม่ได้พูดแล้วตอนนี้มันตึงมากครับเจอ bacon นี่ตึง อุ้ยเฮ้ย
ตันหมดแล้วนะตันหมดแล้วนะ
โอ้โห
ไม่เหลือแล้ว
skill แรกทีเดียวตายครึ่งหลอด
แค่มึงยังจะตีคลิปตาย
ไม่ผมตันออกหมดแล้วเมื่อกี้ช่วยทาร่า
ตายกันได้
ยับจังไม่รู้จะพูดไงแล้วโอ้โหไม่โคตรโหดเลย โอ้โหพี่นัทหายยังไว
ตลกก็มันตลกที่แบบเกมที่มันอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรมุลาดเราโหดกว่ามุลาดเขาแค่นี้ก็พอใจแล้ว
<laughs> โอ้ย